เซ็งตำรวจ “ประจบคนรวย” ซ้อมโหดหญิง ลูกตายคาท้อง “ไม่รับแจ้งความคนจน” ลูกจ้างสาวสุดช้ำ นายจ้างซ้อมโหด กะโหลกร้าว ลูกตายคาท้อง แจ้งความตำรวจยังบ่ายเบี่ยง แถมไม่เซ็นรับเยียวยา ไม่เอาความทั้งแพ่งและอาญา ถือว่าเป็นเรื่องที่มีการละเมิดอย่างรุนแรงต่อสตรีเพศ และพยายามให้การช่วยเหลือผู้กระทำผิดจากเจ้าหน้าที่รัฐอย่างชัดแจ้ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่รัฐ เตรียมเดินทางไปพบผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อรายงานเรื่องที่เกิดขึ้น การไปร้องเรียนเรื่องนี้กับผู้ว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากนัก คงรับเรื่องแล้วหาทางส่งต่อให้ตำรวจอีกที ส่วนตำรวจเขาก็คงต้องพูดเหมือนทุกครั้งเลยครับ จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 นายศรีสุวรรณ ศรศักดิ์ หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีหญิงตั้งครรภ์ 4 เดือน ถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับอันตรายสาหัส และถูกข่มขู่คุกคามจากคู่กรณี เจ้าหน้าที่จึงได้ไปพบกับนางหอมอายุ 31 ปี ลูกจ้างร้านขายน้ำเต้าหู้แห่งหนึ่งในตัวเมืองแม่ฮ่องสอน จึงได้นำตัวผู้เสียหายมาสอบปากคำเบื้องต้น นางหอมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าได้ถูกทำร้ายจากนายจ้างที่บุกเข้าไปถึงห้องพักและทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง เกิดเหตุตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมเวลาประมาณ 01:30 น.พอรุ่งเช้าได้ไปแจ้งความที่สภ.เมืองแม่ฮ่องสอน แต่ตำรวจบ่ายเบี่ยงไม่รับแจ้งความ และมารับแจ้งความในวันที่ 21 พฤษภาคม ตนได้แจ้งความเอาผิดข้อหาทำร้ายร่างกายและบุกรุกเคหสถานในยามวิกาลแต่ตำรวจรับแจ้งความแค่ข้อหาทำร้ายร่างกาย รวมไปถึงพยายามกดดันให้เซ็นชื่อในบันทึกว่าจะยินยอมรับเงินทดแทนจากนายจ้างที่ซ้อมตน 200,000 บาท และไม่เอาความทั้งทางแพ่งและอาญา ส่วนข้อหาบุกรุกตำรวจพยายามบ่ายเบี่ยงและไม่รับแจ้งความแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กเปิดเผยต่อไปว่าหลังจากสอบปากคำได้ไปสักระยะ นางหอมมีอาการชักและหมดสติ จึงแจ้งไปยังศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลศรีสังวาลแม่ฮ่องสอนมารับตัวไปรักษา แต่หลังจากแพทย์ตรวจร่างกายก็พบว่ากะโหลกศีรษะด้านหลังมีรอยร้าวทำให้ทรงตัวไม่ค่อยดีและมีอาการวูบ ส่วนเด็กในท้องก็ไม่หายใจแล้ว แพทย์จึงเร่งผ่าตัดเป็นการด่วนเพื่อรักษาชีวิตของแม่เด็ก
วันที่ 21 เขาไปแจ้งความแล้ว เขาบอกว่าคนที่รับแจ้งก็คือคนที่ไปกินเหล้ากับผู้ต้องหาในคืนนั้น เขายิ่งกลัวใหญ่เลยทีนี้นะครับเขายิ่งกลัวใหญ่ในขณะที่แจ้งความเขาไปแจ้งความข้อหาบุกรุกทำร้ายร่างกายและระบาดเจ็บสาหัส แต่ตำรวจรับเฉพาะว่าเป็นแค่คดี ทำร้ายร่างกายนะครับ แล้วก็ ให้ออกมาในลักษณะก็คือให้ผู้ ถูกกล่าวหาเนี่ยจ่ายเงิน 200,000 บาท เมื่อรับเงิน 200,000 บาทแล้วจะไม่ประสงค์ติดใจเอาความทั้งทางแพ่งและอาญา ครับน้องเขาบอกกลัวเขากลัวมากแล้วเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยเซ็น
สำหรับมูลเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณตีหนึ่งนางบีภรรยาของนายเอนายจ้างของนางหอมผู้เสียหายนั้นได้โทรมาขอให้ไปส่งทำธุระติดตามตัวสามีต่อมาทั้งสองคนไปพบนายเอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งข้างถนนสายเลี่ยงเมืองสายสะพานน้ำแม่ฮ่องสอนท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอนซึ่งนายเอนั่งกินเหล้ากับตำรวจสภ.เมืองแม่ฮ่องสอนก่อนที่สามีภรรยาจะมีปากเสียงกันต่อมานางบีกลับมาส่งนางหอมผู้เสียหายที่บ้านพักกระทั่งเวลาประมาณ 01:30 น.นายเอได้บุกเข้ามาที่ห้องพักพร้อมกับทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงจนหนำใจจึงออกไปจากห้องขณะที่นายศรีสุวรรณสอนศักดิ์หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่าจากนี้ตนจะเดินทางไปพบผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นและถือว่าเป็นเรื่องที่มีการละเมิดอย่างรุนแรงต่อสตรีเพศและพยายามให้การช่วยเหลือผู้กระทำผิดจากเจ้าหน้าที่รัฐอย่างชัดแจ้งซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่รัฐรวมไปถึงส่งผลให้ประชาชนไม่เชื่อถือเจ้าหน้าที่และส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างรุนแรงทำให้ประชาชนตกอยู่ในภาวะสับสนและไม่มีทางออกเมื่อถูกคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐอย่างหนักการที่นายศรีสุวรรณสอนศักดิ์หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะนำเรื่องนี้ไปร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่รู้ว่าจะได้ผลแค่ไหนเพราะพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิ์บุตรก็เคยกล่าวกับบทบาทของผู้ว่ากับตำรวจไปแล้วว่าแทบจะบังคับบัญชากันไม่ได้เลยอยู่คนละหน่วยงานผู้ว่าราชการจังหวัดสังกัดกระทรวงมหาดไทยในขณะที่ตำรวจสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีทำให้ผู้ว่าไม่มีอำนาจในการลงโทษตำรวจคนใดได้เลยการจะสั่งโยกย้ายใครก็ไม่ได้ทุกวันนี้ตำรวจได้กลายเป็นหน่วยงานอิสระของจังหวัดไปแล้วไม่ได้ขึ้นกับผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการจังหวัดทุกวันนี้แทบจะไม่ได้ประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเหมือนกับไม่ได้ขึ้นกับใครเลยบางครั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเรียกไปประชุมก็ยังไม่ไปด้วยซ้ำหลายจังหวัดการประชุมแทบจะไม่ได้ประชุมร่วมกันเลยต่างคนต่างอยู่เพราะตำรวจเขาถือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยการที่ตำรวจไม่รับแจ้งความนั้นพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิ์บุตรอดีตรองผู้บังคับการจเรตำรวจกล่าวว่าเรื่องตำรวจเป็นเรื่องที่กระทบกับประชาชนมากในห้วงเวลาที่ผ่านมา 7-8 ปีหรือมากกว่านั้นกระบวนการยุติธรรมหรือขบวนการรักษากฎหมายบ้านเรานั้นยิ่งถดถอยลงไปเพราะสถิติหรือตัวเลขการเกิดอาชญากรรมมันสวนทางกับความเป็นจริงกับความเดือดร้อนของประชาชนเพราะในความเป็นจริงตำรวจบางคนจะหาโอกาสไม่รับแจ้งความจากประชาชนไม่น่าเชื่อว่าปัจจุบันนี้เวลาประชาชนเดือดร้อนจะไปแจ้งความไม่ได้ต้องมีนายหน้าพาไปแจ้งความต้องไปหาทนายคนนั้นไปหาทนายคนนี้ต้องไปหาสายใหม่ต้องรอดไปหากันจอมพลังต้องไปออกสื่อไปร้องห่มร้องไห้แม้แต่ไปทำขนาดนั้นก็ใช่ว่าจะได้ผลเพราะตำรวจเขาไม่ได้ทำหน้าที่ของตำรวจพนักงานสอบสวนไม่รับแจ้งความไม่รับคำร้องทุกข์ในทุกเรื่องที่ประชาชนไปแจ้งความทั้งๆที่ปวิอาญาบัญญัติไว้อย่างสมบูรณ์แล้วดังนั้นการไปร้องเรื่องนี้กับผู้ว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากนักคงรับเรื่องไว้แล้วส่งต่อให้ตำรวจอีกทีส่วนตำรวจเขาก็จะพูดเหมือนเดิมทุกครั้งนั่นแหละครับจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเอวังสืบจากข่าวรายงาน